การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดี และถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมือง มีระเบียบวินัย พระราชดำรัสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เรียนท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกับผมนายสัจพันธ์เนื่องโนราชรองผู้อำนวยการโรงเรียนมหาชัยพิทยาคารขออนุญาตนำเสนอ ข้อมูลเพื่อประกอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังนี้ ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมปลายที่โรงเรียนมัธยมชาญวิทยาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม สำเร็จระดับอนุปริญญาตรีที่วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกดนตรีศึกษาที่สถาบันราชภัฏมหาสารคาม สำเร็จปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติรับราชการ บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสามที่โรงเรียนบ้านตาแหลวโนนหมากแงวสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดปัจจุบันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนบ้านหนองโกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนมหาชัยพิทยาคารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ลำดับต่อไปขออนุญาตนำเสนอข้อมูลสถานศึกษาโรงเรียนมหาชัยพิทยาคาร
โรงเรียนมหาชัยพิทยาคาร ตั้งอยู่ที่เลขที่ สามสี่หนึ่ง หมู่ สาม ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม รหัสไปรษณีย์ สี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เนื้อที่ หกสิบเอ็ด ไร่ สามร้อย ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด สิบหก หมู่บ้าน ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ครู สิบห้า คน ครูอัตราจ้าง สาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน พนักงานบริการ หนึ่ง คน
ลำดับต่อไปขออนุญาตนำเสนอ รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะ หก เดือนแรก ครับ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ การบริหารวิชาการ การบริหารหลักสูตร และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด มีการจัดการและดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การใช้หลักสูตรของกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ส่งเสริมให้มีการสนับสนุนในการจัดการทำสื่อและนวัตกรรม มีการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนด้านภาษาไทย เพื่อเน้นให้ผู้เรียนมี การอ่าน การเขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง มีการจัดหาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน มีการสรุปติดตามรายงานผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมและการบริหารงบประมาณดังนี้ มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา โดยเปิดโอกาสให้คณะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษามีส่วนร่วมในการจัดทำ มีการทำแผนปฏิบัติการประจำปี และนำไปปฏิบัติ มีการติดตามกำกับการใช้เงินตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารการเงินและบัญชีอย่างครบถ้วนตามระเบียบถูกต้องเป็นปัจจุบันตรวจสอบได้ มีการบริหารพัสดุและสินทรัพย์ มีการจัดซื้อจัดจ้างครบตามขั้นตอนถูกต้อง ตามระเบียบรวดเร็วทันเวลา มีการเก็บหลักฐานอย่างเป็นระบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ตามหลักธรรมาภิบาล มีการเก็บหลักฐานอย่างเป็นระบบ มีการระดมทรัพยากรและลงทุนเพื่อการศึกษา มีการรับการสนับสนุนด้านงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ จากหลายภาคส่วน ดำเนินตามแผนเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างสูงสุด หนึ่งจุดสาม ด้านการบริหารงานบุคคล ส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาวิชาชีพ มีการทำแผนพัฒนางานบุคคล ดำเนินการตามแผนงาน โครงการพัฒนาครู มีกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น ส่งเสริมครูเข้าร่วมรับการอบรม ประชุม สัมมนา และการศึกษาดูงาน ส่งเสริมให้ครูประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น มีการนิเทศติดตาม ประสิทธิภาพประสิทธิผลในการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ และมีการนำผลมาประเมินมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง มีการจัดสวัสดิการให้แก่ครูและบุคลากรในสังกัดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ หนึ่งจุดสี่ ด้านการบริหารทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน มีการปรับปรุงสถานที่ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการปรับปรุงห้องสมุด ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องศิลปะ ห้องดนตรี ห้องคอมพิวเตอร์ และมีการระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน มีการร่วมกิจกรรมของชุมชนอยู่เสมอ ผลการดำเนินการดังกล่าวทำให้นักเรียนมีคุณภาพเป็นที่ประจักษ์ต่อชุมชน องค์ประกอบที่สอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือหน่วยงานสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีการวางแผนและกระบวนการการทำงานที่เหมาะสมสอดคล้องต่อการปฏิบัติหน้าที่ มีผลงานที่แสดงให้ถึงถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำการพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครู เพื่อยกระดับการศึกษาของโรงเรียนมหาชัยพิทยาคาร มีการบริหารงานเป็นไปตามทิศทางและหลักการตามรูปแบบแผนทางราชการ สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ทำให้นักเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จขององค์กร องค์ประกอบที่สาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ได้นำมหาชัยโมเดลร่วมกับสัจจะโมเดลมาใช้ในการบริหารจัดการและพัฒนารูปแบบเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง และบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการราชการประจำปี ทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำปฏิทินและแผนปฏิบัติงาน มีการนิเทศกำกับติดตาม และนำผลมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาให้เกิดคุณภาพ การศึกษาที่มีประสิทธิภาพต่อผู้เรียนอย่างยั่งยืน มีการเผยแพร่ผลงานสู่หน่วยงานภายนอก ภายในและสู่ชุมชน ประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน ผ่านทางช่องทาง YouTube Facebook ของโรงเรียนมหาชัยพิทยาคาร โรงเรียนมหาชัยพิทยาคารได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งกิจกรรมภายใน ภายนอก อยู่ตลอดเวลา ภายใต้การบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ เป็นโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพต่อทุกๆคนสำหรับการนำเสนอ รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษากระผมนายสัจพันธ์เนื่องโนราช รองผู้อำนวยการโรงเรียนมหาชัยพิทยาคาร ขอขอบคุณครับ